เผื่อใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox แนะนำร้านนี้ครับผม ร้าน Smart Shop มีบริการจำหน่ายไอเทมหรือตัวละครแมปต่างๆ เช่น Pet Simulator Toilet Tower Defense หรือ Blade Ball วิธีการเติมนะผมก็สามารถใช้อั่งเปาหรือธนาคารก็ได้ ได้ของจริงไม่เกรียนแน่นอนนะ ถ้าเกรียนให้เกย์เลย และสำหรับใครที่สุ่มกล่องแล้วได้ของนะครับผมก็สามารถไปรับได้ที่แฟนเพจ Facebook ของแอดมินเลยนะครับ ก็ผมจะแปะลิงก์เพจแล้วก็ลิงก์ร้านเนี่ยเอาไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม ที่ร้าน Smart Shop What the what เดี๋ยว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  what the fuck กูงงหมดแล้วเดี๋ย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 วเออเชี่ยเนี่ย <laughs> คือคนดูครับ ผมต้องบอกตามตรงนะว่า ผมกำลังจะลงคลิปนะครับ เป็นคลิปสุ่มนะครับผมแต่ในคลิปนี้นะครับ บอกเลยว่าโคตรเกลือแต่ผมมาสุ่มนอกรอบ พ่อ และแบบเป็นพ่อที่แบบไม่ธรรมดาไอ้น้องเฮ้ย shiny ป่ะเชี่ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ What the fuck man เอ่อคือเชี่ยไอไอไอคลิปเชี่ยเนี่ยช่างแม่งเลยกูค่อยลงทีหลังนะครับ เราเราลงคลิปนี้ก่อนดีกว่านะครับมาตื่นเต้นเลยดูดิบออันนี้เป็นร่างธรรมดานะครับผมน่าของผมน่าจะได้เป็น shiny หรือเปล่า shiny มันอยู่ไหนอะเอ่ออันนี้เหรอศูนย์จุดสี่เอ้ยไม่ใช่ดิเอ้ยหรือเปล่าวะไอ้เชี่ยช่างแม่งแต่คือไอพ่อร่างนี้คือไม่ใช่พ่อร่างธรรมดาแน่ๆนะรู้จักการดีไซน์ตัวละครการแต่งตัวนี่คือเฮ้ย ว้าว the best of the year นะฮะโอ้ขออนุญาตเล่นเลยแล้วกันนะครับผมขอแอคหน่อยละกันเอ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องเอามาแทนบูมาหรือเปล่าไอ้น้องเนี่ยนี่อันนี้ผมเพิ่งสุ่มไปแค่หนึ่งหรือเปล่าวะอันหนึ่งอันหนึ่งนี่คืออะไรอะช่างมันเถอะนะครับ แต่คือตื่นเต้นที่ตื่นเต้นว่ะ <laughs> นี่คือตื่นเต้นว่ะ คือแบบอะไรวะเนี่ย เออ มัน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 ออกง่ายจังหรือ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 ออกง่ายอยู่แล้วพี่กูไม่พอใจป่าวะไอ้เหี้ยเวลาทำอะไรแบบ เวลาทำอะไรแบบคนดูไม่ชอบเกทับกูอะไรเงี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยคนดูชอบเกทับว่ะโอเคงั้นก็ขอเอาญาตใส่แล้วกันนะครับเฮ้ยแม่งโคตรเท่อะครับน้องๆโคตรตึงอะคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นตัว shiny มันต้องมันต้องดูยังไงเป็นตัว shiny วะใช่ปะคือผมขอตั้งชื่อคลิปว่า shiny ก่อนละกันนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าตัวละครมันเป็นตัว shiny หรือเปล่านะครับ แต่การที่ตัวละครมันเปลี่ยนดีไซน์การแต่งตัวอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว shiny นะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ก็บอกแต่ถ้าไม่ใช่ก็บอกได้ละกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนชื่อคลิปให้ละกันนะครับผมอันนี้ก็ใช้เป็นแบบว่าตัว shiny ก่อนละกันนะครับโอเคพ่อโอ้โหพ่อราคาวางโคตรตึงนะตื่นเต้นมากอ่ะเราไปลองพ่อกันก่อนละกันนะครับทุกคนนะเออโอเคปะเราไปลองพ่อกันนะก็ตื่นเต้นเดี๋ยวเดี๋ยวงงงงหมดแล้วไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยโคตรเอาอ่ะโคตรอันตรายอ่ะน้องๆอันตรายจริงนะผม ขออนุญาตเล่นด่านสองเลยเหรอ อ่ะเราเล่นกันนะครับ สุ่มได้ตัวดีเท่ากับเกมดี ถ้ากูเกลือเท่ากับเกมกากนะครับจำไว้นะครับผม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาลองกันนะ แต่ว่าราคาวางค่อนข้างแพงเลย เดี๋ยวขออนุญาตวางพวกเอเลนเฮียอะไรวะเนี่ย โอเคบักบักดูอะไรบักโอเค ขออนุญาตวางเป็นพวกเอเลนก่อนละกันนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเก็บตังค์สักครู่ละกันเดี๋ยวก็เราพูดถึงตัวเกมไปก่อนพลางๆละกัน ผมว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ เอ่อ เป็นเกมที่คนสร้างเดียวกับ All Out นะครับ เป็นเกม เกม All Out เนี่ยเป็นเกมแนว Turn Based นะครับที่จำไม่ได้ก็เดี๋ยว เอ่อมาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับผมผมผมตัดคลิปนี้ไว้แล้วนะ แต่ว่าคลิปนี้เราลงก่อนเพราะว่า <laughs> อยากอยากอยากจะดูนี่พ่อแล้วโอ้โห โอ้ เอเลนไปไกลเลยมึงไปไกลเลย นี่เราต้องดูพ่อไอ้นะ โอ้แล้วก็เกมนี้ผมสามารถอัพตัวละครได้ทั้งหมดนะครับเอ่อสองสายนะครับผมล่างกับ ล่างกับบนนะครับ แต่ว่าทำไมเอเลนตีไม่ตายวะเนี่ย พ่อวางได้กี่ตัว อุ้ยเยอะนะ เอาวะ งั้นพ่อตัวแรกเนี่ยเราขออัพเป็นสายบนก่อนละกันนะครับนะคือถ้าเราอัพเป็นสายบนเนี่ยทุกคนมันก็ตันนะ แต่ว่าเราก็สามารถอัพสายล่างได้สองแต้มนะครับผมนะ โอเค อุ้ยเดี๋ยวราคาวางแม่งแพงกว่านี้นี่ผมว่าน่าต้องวางมูมาแล้ววะเนี่ย <laughs> วิราคาพ่อแม่งแพงมากว่ะ เชี่ย สองพันแปดเลยเหรอ อุ้ยราคาแพงแพงแพงชิบหายเลยเนี่ย แต่น่าจะคุ้มกับตัวละครแล้วนะครับไอ้เดี๋ยวนี้คืออะไร buff เหรอ buff speed อุ้ยงู โอโดจิมารุเอ้ยแยกร่างด้วยว่ะตอนตัวแตก ประมาณนี้ก็น่าจะเคลียร์มอนได้แล้วมันทุกคนงั้นก็ขออนุญาตวางบูมาเลยละกันนะครับผมนะ บูมาเนี่ยทุกคนผมขอถามคนนะคือมันต้องอัพอะไรอะบนหรือล่างไอ้ผมไม่ชัวร์นะ งั้นก็ผมขออัพเป็น ประมาณนี้ก่อนละกันนะผมไม่ชัวร์ว่าต้องอัพล่างอัพบนนะครับตัวนี้นะ ยังไม่ค่อย เอ่อเล่นเกมยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับผม <laughs> กูไม่เล่นเมื่อกี้เองเลย <laughs> โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวก็รอตังค์นะครับ ก็สามารถสติ๊กอ่าเอ่อเขาเรียกว่ากดเต็กกันเลยนะแบบว่า skip auto แล้วก็สามารถเล่น speed ได้เลยนะครับผม โอเค รอตังค์สักครู่นะครับเอาสองพันเอ้ยสองพันแปด แพงจังวะ แพงเกิน เอเลนครับเอเลนไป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  ที่นี่อ่ะ มันต้องการตัวกากากเข้าใจเปล่าอุ้ย คำนี้เอาเรื่อง ตัวกากาก <laughs> หยอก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  โอเค โอเค เปลี่ยนท่าแล้วนะครับ ว้าว เชี่ยโคตรอันตรายอ่ะทุกคน อันตรายจัดนะครับ อันตรายจัด ยำกระหม่อม ยำกระหม่อม แต่ว่ามันตี มันตีไปมันตีผมว่าผมว่าการตีมันห่วยกว่าเดิมปะวะ มันมันมันแค่ตีไกลขึ้นอ่ะเออมันแค่ตีไกลขึ้นจริงๆทุกคนงั้นเรา เราอัพตัวนี้เป็นสายล่างแล้วกันนะครับตัวหลังนะ เออผมว่าผมว่าสายบนไม่น่า work ป่ะเพราะว่ามัน มันตีห่วยอ่ะเนี่ยตอนแรกมันตีสามเหลี่ยมมันตีแบบวงกว้างไงแต่ว่าถ้าตีแบบเนี้ยผมว่ามัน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  มันก็ไกลจริงแหละแต่แบบมันมันตีได้น้อยนะครับ ไม่รู้ดิ <laughs> กูไม่รู้อ่ะ แต่แบบถือว่ามันมันหลุด มันมันหลุดง่ายจังวะเออพออัพขึ้นไปข้างบนมันมันมันหลุดง่ายแปลกๆไม่รู้นะทุกคน ผมอาจจะคลิปเองก็ได้นะเออ แต่ทำไมตังมันขึ้นช้าช้าผมว่าน่าจะจบก่อนปะเนี่ยทุกคน <laughs> เพราะว่ามีประมาณสิบห้าสิบห้าหรือเปล่า มันมาสิบห้า wave นะครับผมว่าน่าจบก่อนนะ น่าจะไม่ได้เห็นประสิทธิภาพของพ่ออย่างเต็มที่นะครับผมงั้นก็เดี๋ยวถ้าถ้าไม่ครบก็เดี๋ยวรอคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมไปลองลง Infinite เกมนี้มี Infinite ป่าวะน่าจะมีนะทุกคนไม่ไม่มีทุกเกมเลย Infinite ครับเดี๋ยวค่อยไปลองลงแบบว่าพวก Infinite แล้วกันนะครับผม อันนี้ก็ลองคร่าวๆไปก่อนละกันนะครับผมสำหรับพ่ออ่าพ่อคริสต์มาสนะครับซานต้ามาแล้วน้องเฮ้ยซานต้ามาแล้วน้อง โอเคอันนี้ก็แพงๆนะครับอันนี้ก็นั่งพูดจะแบบปากกูเปื่อยแล้วนะแต่ยังตังไม่ครบเลยนะ <laughs> ตังมันยังไม่ครบเลยเนี่ยมันแพงจริงด้วยแพงมากนะครับ ยำกระหม่อม กาโดดยำกระหม่อม อัปเกรดไปเลยทุกคนโอ้โหห้าพันห้านะครับ โคตรเอาเรื่อง แต่ระยะวงแกก็ถือว่าไกลอยู่นะเออ สายสายบนเนี่ยผมว่าน่าเป็นสายระยะสายล่างก็ได้เป็นสายแบบว่าตีบุมตีหมู่แต่ว่าระยะอาจจะอาจจะไม่อาจจะไม่เยอะเท่านะ เออหรือเปล่า <laughs> พูดไปเฉยนะครับเพราะว่าผมไม่เก็ตตัดนะครับมีอะไรพูดพูดไปก่อนแล้วกันนะ โอเค ห้าพันห้านะครับบูมาผมไม่อยากอัพเลยว่ะเพราะว่ามันก็สิบห้า wave เดี๋ยวมันก็ตันแล้วเนาะเดี๋ยวมันก็จบแล้วอะอัพแค่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้ ปับเข้าไป ยำกระหม่อม เฮ้ยกระโดด ยำ <laughs> เอ้ยเจ๋งดีเจ๋งดี นะครับ แล้วก็เรามาดู stat ของพ่อก่อนละกันนะนี่ครับผมพังนะ พลเมลที่พันห้านะครับระยะยี่สิบยี่สิบเจ็ดละกันนะตีกลมๆนะเอ่อวิธีการโจมตีห้าวิ อันนี้คืออะไรอ่ะ เปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรอ่ะใครรู้บอกเลยละกันผมไม่รู้มันคืออะไรเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ โหตังขึ้นมาเอ้ยเดี๋ยวนะไปไหนเนี่ย ไม่อบตกรรม อบตกรรม ยืดเลยเอเลนจัดการเลยเอเลนยืดเลย ชิบหายแล้วมันหลุด เฮ้ยมันหลุดว่ะ <laughs> เฮ้ยมันหลุดว่ะทุกคนจะไหวป่าวะพ่อ ไอพ่อ เป็นถึงจักรพรรดิอะ แค่นี้ไม่ไหวเหรอวะถามจริงโอ้โห จักรพรรดิเลยนะเว้ยจักรพรรดิแซนต้า <laughs> เว้ยอะไรวะเนี่ย พ่อตีมันย่ำกระหม่อมมันพ่อย่ำกระหม่อมมัน พ่อเฮ้ยพ่อ อย่าให้กูด่าคำหลังนะเว้ย ระวังพ่อตายนะ <laughs> เฮ้ยพ่อ พ่อกูปล่อยมอนหลุดเป็นว่าเล่นเลยไอ้ชิบหาย เหี้ยแล้วเหี้ยแล้วไงมันจะไม่ไหวเอาอะดิทุกคน เออ เอาไงดีวะ ที่มันหลุดหลุดหลุดเยอะอยู่นะเนี่ยทุกคนหรือว่าเราควรที่จะไม่ไม่ไม่ skip ป่ะ ผมว่าเราควรจะเอ๊ะเดี๋ยว skip แม่งเออคนยิงต้อง skip กลัวอะไรใช่ไหมเฮ้ยอย่าง โอ้เปลี่ยนท่าแล้วโอ้หมื่นสองเชี่ย ท่าสุดท้ายหมื่นสองนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนท่าแล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับเป็นการตีแบบสี่เหลี่ยมนะ เอ อี สี่เหลี่ยมอันนี้ถือว่าดูดีเลยนะครับผม โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคน่าจะ น่าจะพอเข้าทางแล้วนะเนี่ยพอ พอพี่แกเนี่ยเปลี่ยนวิธีการตีเป็นอย่างเงี้ยผมว่าเนี่ยมันเคลียร์มันได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมคือไม่แกมันตีเป็นวงกลมอะที่แบบ ไม่เคลียร์มันได้แบบไม่เคลียร์มันน้อยมากนะครับอืมอย่างเงี้ยดีนะครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้คือ ตังหมื่นสองเนาะไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับผม อันล่างอัพไปมั่งก็ได้มั้งเนี่ยอันนี้อัพล่างตันแล้วนะครับก็คือมันเป็นอย่างเงี้ยคือถ้าเราอัพค่าไหนมันตันเนี่ยทุกคนค่าอันที่สองเนี่ยมันก็อัพได้แค่สองขั้นนะครับผมนะอันนี้อธิบายไว้ก่อนละกันนะครับวู damage ลดเยอะจังวะหกพันเลยนะเนี่ย มอนเลือดเท่าไหร่อ่ะ มอนเลือดแค่ แค่เนี้ยอ๋อ นายพวกนายอ่ะสู้แบบจักรพรรดิไม่ได้หรอกนายน้องเข้าใจเปล่า <laughs> ระดับจักรพรรดิเลยนายน้องพวกแกสู้ไม่ได้หรอก โอเค ผมว่าน่าจบก่อนว่ะทุกคนจริงๆนะมันมันมันไม่น่าทันนะครับ ตังหมื่นสองนะผมว่ามันไม่น่าทันขายขายบูมาได้แค่ห้าร้อย <laughs> ขายบูมาได้แค่ห้าร้อยนะครับ แม่งค่าตัวนางแม่งถูกมากนะครับ โอเค รอครับรอรอรอ ลองเปิดเสียงดิ ไม่น่าเออข้ามหมดปิดปิดปิดดีกว่านะครับ <laughs> ไม่ไม่ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เป็นท่าแรกขั้นแรกนะมันเป็นการตีคลื่นไปข้างหน้าเนาะแล้วถ้าเราอัพ ผมคิดว่าถ้าเราอัพเป็นอันสองเนี่ยคนมันน่าจะปล่อยเป็นคลื่นมาหรือเปล่า น่าจะใช่นะแต่ว่า ต่อต้องรอคลิปหน้าคลิปนี้ไม่น่าพอนะครับเพราะว่าเว็บเว็บมันไม่น่าพอแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วนะครับบอสน่าจะเกิดแล้วนะครับผมเว็บสิบห้านะ หรือเปล่าวะบอสไปไหนวะหรือว่ามันเอ๊ะไปไหนวะบอสอะ ยังไม่เกิดเหรอ โอเคงั้นรอก็ได้นะครับ นี่เปล่าวะ เฮ้ยแต่ผมจำไม่ผิดวะเฮ้ยผมอาจจำผิดก็ได้นะ เฮ้ยมีโอกาสทันอยู่ หรือเปล่า นะครับ <laughs> ไป นี่บอพ่อพ่อพ่อคือแม่งตัวแบกจัดเลยนะเนี่ย อันนี้คือยังไม่ใส่ perk เอ้ยเดี๋ยว perk เหรอ เอ้ยอันนี้มี perk นี่หว่า อันนี้อันนี้คือก็แถมให้ใช่ไหม perk วิ่งเร็วเนาะ สีน้ำเงินนะครับน่าเป็นแต่ระดับ rare หรือเปล่า ไม่รู้ว่าสีน้ำเงินมันอาจจะ rare ไว้ก่อนก็ได้นะ โอเคขาดตังอีกประมาณนึงนะครับก็น่าจะได้ท่าสุดท้ายแล้วนะครับดูกันว่าท่าสุดท้ายเนี่ยจะโหดหรือเปล่าหรือว่าโอ้โห เชี่ยไม่ทันจริงด้วยว่ะ ชิบหายแล้วไง ลองลองลองขายดูลองขายดูลองขายดู ขายขายขาย ขายขายขายยังไม่ทันว่ะ ทุกคนผมว่าไม่น่าทันว่ะ เฮ้ยทันทันสวย ฮะ ท่านจักรพรรดิโอ้ เชี่ย อะไรวะน่ะ อ้าวอะไรวะน่ะ <laughs> ว่าเดอะเวิร์ก เฮ้ยเดี๋ยวมันตีเอ้ยเฮ้ยทำไมตีไม่เข้าอ่ะ อ๋อเอ้ยมีงี้ด้วยเออเกม เฮ้ยแกเองก็เหลี่ยมเหมือนกันนั่นเนี่ย <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ มีมีเกราะด้วยอย่างงั้นเหรอ กล้าดีนี่หว่านะครับอันนี้ก็เป็นพ่อนะครับหนวดขาวตอนที่ stack ตันแล้วนะครับก็ ให้แต่ตันเลเวลตันแล้วนะครับแบบว่า up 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 หนึ่งนะแบบ up ขั้นหนึ่งตันนะครับก็ damage ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับระยะที่สามสิบสามนะครับพฤติกรรมเต็มที่สี่วินะครับผม สี่จุดสี่ นะครับแล้วก็อันนี้ผมรู้คืออะไรสิบผมไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ แต่แบบพ่อได้เวลากางอาณาเขต เฮ้ยอ๋อ เออ เฮ้ยเชี่ยมันคืออะไรวะเนี่ยนี่มันคืออะไรอ่ะ เนี่ยแล้วแล้วผมมาตีบาร่ามันเข้ายังไงวะไม่เข้าใจวะ เนี่ยมันตีแปะ เฮ้ยนี่ถ้ากูตียังไงอ่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้แล้วกูจะตียังไงอ่ะ ชิบหาย มันต้องเอาตัวที่แบบว่าซอยเร็วมาเหรอแบบว่าพวกโกคูแบบเบจิต้าจีจีจีอย่างเงี้ยเหรอ เฮ้ยมันมีเกาะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอ่ะ โป <laughs> เฮ้ยมันโป โอเคมันก็น่าจะแพ้แล้วครับก็อ่ะคลิปนี้ก็เอาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคน จูโก้น้องรักเจอกันคลิปหน้าครับ